สวัสดีครับณัฏฐกิตติ์กับสวนหลังบ้านเด้อครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ละมุดนะครับ พันธุ์กะสวยมาเลนะครับ เบิ่งลักษณะของต้นนะครับ อันนี้ปลูกมาแล้วได้2 ปีนะครับ 2 ปีมาเบิ่ง ลักษณะของ ต้นมันนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบใด ต้นน้อยๆขนาดนี้ก็เป็นหน่วยให้แล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเบิ่งหน่วยมันครับ กะสวยมาเลนะครับ เป็นพันธุ์หน่วยใหญ่นะครับ ลูกใหญ่หน่วยใหญ่นะครับ ต้นขนาดนี้ก็ติดหน่วยให้แล้วนะครับ นี่ก็กำลังเป็นช่อดอกนะครับก็บ่รู้ว่าจะติดหน่วยให้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็ติดหน่วยให้แล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าติดแล้วบ่ร่วงแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบเป็นช่อดอกแบบนี้ก็จะอาจจะมีโอกาสร่วงนะครับ ละมุดนะครับ พันธุ์กะสวยมาเลนะครับ ต้นนี้คือฉีดพ่นจุลินทรีย์ประจำนะครับ เดือนหนึ่งฉีดพ่นอยู่2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ เดือนหนึ่งฉีด2 ครั้งครับ ปุ๋ยทางดินก็จะให้เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้งัวนะครับ ปุ๋ยมูลขี้งัวนะครับ นี่นะครับพวกปุ๋ยมูลขี้งัวนะครับ ก็ให้รอบๆต้นแบบนี้นะครับ ก็ฤดูฝนก็จะให้เที่ยหนึ่งนะครับ ปุ๋ยมูลขี้งัวนะครับขี้งัวพวกขี้งัวสินะครับ ก็ถือว่าปีหนึ่งก็ ใส่เที่ยหนึ่งนะครับ นี่จะเป็น น่าจะ ช่ำนะครับ เป็นต้น ช่ำนะครับ ซื้อต้นพันธุ์มาตอนน้อยๆ นี่ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ความสูงของเขานะครับ ความสูงของยอดนะครับ จากนี่มาหานี่ก็จะประมาณ 40 เซน 40-50 เซนนะครับ ความสูงของเริ่มต้นที่ซื้อต้นกล้ามานะครับ อันนี้ก็ผ่านไป 2 ปีนะครับ อันนี้คือผ่านไป 2 ปีนะครับ ก็ด้วยการฉีดพ่นจุลินทรีย์นะครับ เดือนหนึ่งสองครั้งนะครับ แล้วก็ใส่มูลขี้งัวนะครับ แล้วก็ 2 ปีก็คือติดลูกแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือติดแล้วนะครับ บ่ร่วงแล้ว ละมุดกะสวยมาเลนะครับ ซื้อต้นพันธุ์มาในราคา 60 บาทนะครับ ต้นนี่ 60 บาท ก็ 2 ปีก็จะได้กินแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นช่อดอกเขา บ่รู้ว่าจะติดให้บ่นะครับ อันนี้ก็น่าจะร่วงแล้วนะครับนี่ นี่บ่ติดนะครับนี่ ร่วงแล้ว ถ้าพี่น้องคนใดอยากให้ละมุดนะครับ ติดหน่วย ลองฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเบิ่งนะครับ ลองทำตามณัฏฐกิตติ์เบิ่งนะครับ 2 ปีนะครับ ออกหน่วยให้ได้กินแล้วนะครับเนี่ย ขอบคุณครับ